โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ tn-gamer กันอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้ครับ เหนื่อยมากครับไป
ผมก็มาอยู่กันด้วย
วันนี้ไปเอ่องาน
เราเว้ย
Caster Day มาครับ ลืมไปอ่ะ ผมถ่ายคลิปเอ่อคลิปคลิปในงานมาแต่แบบยังไงอ่ะ จะเอาลง YouTube อ่ะแต่กดผิดอ่ะ ไปกดลบลบวิดีโอไปเฉยเลยอ่ะโหน่าเสียดายมากเลยต้องขอโทษไว้ด้วยในที่นี้ด้วย
โอ้
โอ้โหแบบ เสียใจมากโหแบบเสียดายก็ไม่เป็นไร
คุณครับคุณอย่าเปิดประตูนะครับ
ไม่เป็นไรครับปีหน้าเอาใหม่ได้นะฮะโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะอัดมา
คุณครับมาช่วยกันหาเพชรเลยครับ
มาใหม่ ไม่ต้องเสียใจนะฮะ น่าจะมีมันมันมีอีกแน่นอนครับ
เขาบอกว่าแถวๆนี้มัน
ถ้าเกิดอยากรู้ เดี๋ยว ก็ที่วันที่จัดงาน
หวังว่าผมจะได้นะพี่ตินพี่ตินว่า
ปีปีนี้ ปีนี้ ปีนี้เขาจัดที่ เอ่อพารากอน
สวนสยามพารากอน
อะไรพารากอน ก็จัดที่พารากอนนะฮะ
โอ้ยเจอเพชร
ไหนเอ่อ มึงลงมอดนี่
no มันขุดไม่ได้มันต้องใช้เหล็กได้อย่างเดียวนี่ใช่ปะ
โอ้โห คุณโดเขาเจอเพชรอยู่บนดินได้ไง
โยโหยโยโหย
อยู่ข้างบนได้ไง อ่า ก็ แหม เสียใจมากฮะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวจะ
บ้านของผมอยู่นี่นะครับ
ทำ จะเล่นเซิร์ฟ จะเล่นเซิร์ฟนี้เท่า เอาสักเท่าไหร่ดี โอ้ยขึ้นไม่ได้
สาม
เอ้ย ไม่ ไม่ใช่เอาสักเท่าไหร่ จะเล่นเซิร์ฟนี้จะทำอะไรดี พัฒนาบ้านต่อ
ถึงเซิร์ฟที่ยี่สิบแปด
ไอเซิร์ฟที่ยี่สิบแปด
ถึงถึงเรานี่ใช่ปะล่ะ เออว่ะ ถึงเราต้องนี่ใช่ปะล่ะ
อะไรถึงแล้วตอนนี้ ในนี้มีอะไรมั่งเนี่ยในกล่อง
มี ของอยู่
เอาเหล็กเอาไว้มั่งก็ได้
เหล็กไม่ได้เดี๋ยวมึงแย่งกูไปขุดเพชร
เอ้ย ไม่ได้ขุดเพชร กูจะไปขุดหาอย่างอื่นมาทำบ้าน
เอาทองมาแล้วกัน
เอามาดีๆแล้วเอา เร็วๆ
เดี๋ยว
เร็วๆ
ขุดไปก่อน โอ้โหโอ้โหเพชรนี่ต้องเป็นของข้า
คุณโดขี้งกชิบหายเลยนะฮะ แหม
เพชรนี่ต้องเป็นของข้าเพชรนี่ต้องเป็นของข้า
ขี้งกชิบหายฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปขุดหินฝั่งนู้นกัน
เย็ดโคก
แหมขากลับนี่ฝนตกด้วยนะฮะ
หาถ้ำดีกว่าผมขุดถ้ำมาแล้วเมื่อ
ฝนตกแต่ก็ตกไม่แรงหรอก
เมื่อวานผมขุดถ้ำไว้นะผมว่าผมเจอ ลาปิด
ขุดตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับที่มันมีรูเนี่ยครับ
ถ้าเกิดทุกคนเห็นบรรยากาศภายในงานนะครับ
ผมว่า
โอ้โห สวยงามครับ
เนี่ยผมว่าผมเจอลาปิดอยู่ตรงนี้แล้วผมก็มันสลายไป
มัน วันนี้ ไปกับ ไปกับเพื่อนนะฮะ ไปกับเพื่อนที่ทำทำช่องด้วยกันนะ
น่าเสียดายผมไม่ได้ไป
เออน้องโดเขาไม่ได้ไปอะ
อ่ะ
พ่อเขาไม่ให้ไปอะ
ใช่ครับถ้าเกิด
เพราะเขายังเด็กอยู่ฮะ
ถ้าเกิดไปก็โย่แฮปโยโย่นมใหญ่ชิบหายเลยถุย ใช่ครับนมใหญ่มากครับ
แหม ไปนี่ไม่ได้ดูอะไรเลยดูแต่พิตตี้ทุยไม่ใช่อ่ะ
โอ้เหล็ก
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรเพชรไม่ใช่เหล็ก พี่ตินเพชรไม่ใช่เหล็ก
ไม่ใช่พิตตี้ทุยเออ
ไม่ได้ลงมอนหาอะไรเลยเจอเพชรเฉยเลย
อ่า ก็
นี่กูได้กี่อันแล้วเนี่ยทำไม
ตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรดีอะไป
ทำไมเซิร์ฟนี้ว่ารวยเพชรวะ พี่ตินว่าเซิร์ฟนี้ผมรวยเพชรไหม
ทำบ้านต่อดีกว่า รวยอะไรล่ะ ไม่รู้
อีกแล้วเจออีกแล้ว
มึงอาจจะแอบเอาบล็อกเพชรมาวางไว้ในดินแล้วก็เอาหินวาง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 กบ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 เอาไว้อ้าวแล้วบ้านบ้านอยู่ฝั่งไหนวะ
ผม ผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ
อ๋อบ้านอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำเลย
ลืมไป ไม่เหลือ
เหลือสิ
เหลืออะไรอ่ะ
เหลือแหละ
เราก็จะมาขยายบ้านกันต่อ
ขุดรอบๆอาจจะมี
จบ
ลองดูทุกซอกทุกมุมครับ
จบ โอ้ย
มันมีแล้ว เย้เราเจอเพชรแล้ว
ขยายบ้านกันต่อ
เพชรเราได้มาเสียไปเพชรหนึ่งครับผมใช้ทองขุด
วันนี้ที่ผมไปมาก็ได้เจอใครมั่งนะ
พี่แป้ง
เจอพี่แป้งซิบิงนะฮะแล้วก็เจอ พี่คิวเอ็กคอร์ดด้วยนะครับโอ้โห แต่เขาไม่เขาก็ไม่ได้อยู่เนี่ย
แล้วเจอพี่กันครับ
เขาก็ไม่เขาไม่ได้เดินออกมามาข้างนอกนะเขาอยู่แค่หลังเวที
หลังเวที
นะงาน นี่ผมบอกแล้วให้ไปตั้งแต่กี่โมงแปดโมง เข้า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 ห้างก็ประมาณสิบสิบโมง ห้างเปิดประมาณสิบเอ็ดสิบโมงนะฮะงานเริ่มงานเริ่มก็ประมาณ เอ่อประมาณกี่โมงอะสิบสิบ
โหเชี่ยนานชิบหายเลย
สิบเอ็ดโมงครับงานเปิดนะฮะ โหไปตั้งแต่เช้านะฮะไม่ใช่อะไรเพื่อนมันรีบนะอยากจะไป ไปเผื่อรถติดนะตอนเช้าเช้ารถแม่งชอบติดนะ โอ้
แต่รู้ดี
ย
รู้ดีเรื่องรถชิบหายเลยแต่เรื่องเรียนเนี่ย
ตอนเช้าเช้านี่แม่งติด
ได้ที่โย
นะ
เลย
อ้าวโบเลยบ้าน บ้านเป็นรูยุงเข้าแล้วเนี่ย
โอ้ยยุงเข้า
ปิดรูก่อนปิดรูก่อนปิดรูก่อน
ปีดปีดโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลย
เออเอาแล้วไปวางเลยตรงนั้นน่ะนะ อ่า เราคงขยายได้ไปแค่นี้แล้ว
เจอพี่คิมด้วย
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็เจอพี่กันดลิซึมด้วยโอเค
กันพาวเดอร์ล่ะ
พาวแค่ ถุย
คุณครับ
อะไร
คุณครับ
อะไร
เรียกเฉยๆกลัวจำชื่อไม่ได้
ใครชื่อคุณครับ
คุณติ้นนั่นแหละครับ
เออ
ผมครับเนื้อย่างเย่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 
อะไร เอาเนื้อมาคราฟด้วยเหรอ
เออผมปิ้งเนื้อปิ้ง
อะไรมาปิ้งเนื้อปิ้ง
ผมปิ้งเนื้อ
ตรงนี้รูอะไรวะเนี่ย
วัว
ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง
แม่ผมไปตลาดร้านรถไฟอะเมื่อเมื่อกี้
เออดีแล้ว
ผมยังไม่ได้ไปผมว่าจะไป เออแต่ผม
เอ อคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีสาระเหมือนทุกคลิปนะ ก็
คลิปนี้ก็ขอจบ
เอาเป็นว่าขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับชอบกด
โอ้เร็วเร็ว
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
ใช่ก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปสั้นไปก็ขอโทษด้วย
อยากให้ผมไปทุกซอกทุกมุมตรงไหนแต่อยากให้เข้าบ้านหลังใหญ่ๆโตๆนี่นะ แกะเยอะชิบหาย
นี่มันบ้านแกะนะ
ใช่ครับ
เนี่ยบ้านแกะบ้านแกะเนี่ยไม่ใช่เปิดประตูให้ดูเลย
อย่าอย่าเปิดนะครับอย่าอย่าเดี๋ยวมันออกหมดแล้ว
<laughs> ไม่ออกหรอก เกลือแกะเพียบเลย อ่ะ อ่ะ ยังจะมองหน้าอีกเนี่ย
เงอะเงอะ
เงอะ อ่ะ
เงอะ
แงะ
เงอะ
เนี่ย
เงอะ
โอเคก็ขอลาไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย
บอ